สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจครัวเชฟหนุ่มภูไทนะครับวันนี้ก็ มาพบมาพ้อกันนี่คือเก่าครับหนุ่มภูไทนะครับวันนี้หนุ่มภูไทจะพาพี่น้องมาเอ็ดเมนูนะครับ ตำถั่วครับตำถั่วครับนี่ครับ เมนูตำถั่วครับ ตำมะถั่วครับ กินครับ ปิ้งปลาตะเพียนครับนี่ครับ ปลาตะเพียนโอ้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 โตปลาตะเพียนตัวบักเหนือเลยครับ ปลาตะเพียนเนาะ ปิ้งปลาตะเพียนท่าเกลือครับ มื้อนี้ก็ พาพี่น้องมากินแซ่บๆเบิ่งนะครับเป็นเลิกกับมาลอง กันเบิ่งนะครับ ก่อนที่เฮาสิไปเฮ็ดเฮาก็ต้องมาแนะนำเครื่องปรุงนะกันก่อนนะครับ สำหรับตำถั่วของเฮามื้อนี้นะครับ จะมีถั่วครับ มะนาวครับ มีมะเขือครับมะเขือนี่คือสูตรเด็ดเลยครับ แซ่บแน่นอนครับถ้าแม่นตำบักหุ่งหรือตำถั่วตำอะไรเลยก็แล้วแต่ครับถ้าได้เสิร์ฟมะเขือนี่แซ่บอีหลีครับ มีมะเขือเคือครับ มีมะพริกแห้งครับ ครับ ปลาร้าขวดครับปลาแดะครับ น้ำปลาครับ มีผงชูรส ครับมีน้ำตาลครับ ปิ้งปลาตะเพียนครับก็มีต้องทาเกลือครับแค่นี้แหละครับปิ้งปลาตะเพียนง่ายๆครับทาเกลือครับ แนะนำเครื่องปรุงกันเรียบร้อยแล้วก็อย่างแรกที่เราต้องเฮ็ดก็คือเราไปดังไฟปิ้งปลาตะเพียนครับ ไปกันเลยครับ ต่อไปเราก็มา ปิ้งปลานะครับ ทาเกลือครับทาหลายๆเลยครับ อาบลงไปเลย ครับตอนนี้เราก็ปิ้งปลาตะเพียนสุกแล้วนะครับ ต่อไปก็สิพาพี่น้องครับ มาเฮ็ดแจ่วครับ แจ่วกินกับปิ้งปลาตะเพียนครับ ก็คือแจ่วขมครับ แต่ว่ามื้อนี้สิเอาพุงปลาครับมาเฮ็ดแจ่วปันพี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าเฮ็ดแนวเลยนะครับเฮ็ดแจ่วขมพุงปลาตะเพียนครับ หรือว่าแจ่วขมขี้ปลาตะเพียนครับ มามาลุยกันเลยครับ เอา เราก็จะเอาขี้ปลาอยู่นี่ครับ ท้องอยู่ในท้องมันนี่แหละครับ อ่ามาเฮ็ดแจ่วครับ เบิ่ง ควักเอาเลยครับ มันก็สิได้รสชาติขมๆของขี้ปลาตะเพียนนะครับ อุ้ยไข่ครับไข่ไข่ อ๋อมีแต่ไข่ โอ้คักขนาดครับ นี่นะครับได้แล้ว ครับ ไข่ปลาทั้งนั้นเลย อ๋อซิมมันก่อน สุกบ่น้อ อืม นะครับ เดี๋ยวไข่มานำ มาบัดนี้ เฮ็ดแจ่วขี้ปลาครับ บีบๆให้มันเละครับ มาบัดนี้ เอาพริก เอาพริกโขลงไปครับ เอาข้าวโพด ซอยหอมลงไปครับ ต้นหอมลงไปครับ ที่เหลือก็โรยอย่างนี้ก็ได้ครับ เอาน้ำปลาแดกลงไปเลย เอามาดีนัวๆครับ รสชาตินัวแน่นอน ก็สิ ขมๆครับ ขมๆพุงปลาไส้ปลาอำลำนี่แหละ ครับ เรียบร้อยแล้ว ซิมเบิ่งก่อนบัดนี้ อืม ขมดีครับ ขมอำลำพอดีแซ่บขนาด อืม คัก ๆ ๆ แจ่วขี้ปลาครับ อืม ได้ปิ้งปลาตะเพียนครับ แจ่วขี้ปลาขมๆครับ เดี๋ยวต่อไปก็สิไปตำบักถั่วครับบัดนี้ มาตำบักถั่วกันครับบัดนี้ เสิร์ฟมาคิดแห้งลงไปก่อนครับ ซอยซะก่อนมันจั่งตำง่ายครับ เสิร์ฟมะเขือเคือครับ มะเขือคือ มะเขือเทศครับ มะเกาะครับ นี่แหละครับ ของแซ่บเลยล่ะ เสิร์ฟลาบเป็ดนี่ครับ สุดยอดเลยครับมะเกาะเนี่ย ลาบเป็ดใส่มะกอกครับ เนี่ย เดี๋ยวสิมีจักคลิปอยู่ครับ สิลาบเป็ดพี่น้อง สู่พี่น้องเบิ่ง ลาบเป็ด นะครับ สิพาพี่น้องลาบเป็ดเสือมะเกาะกันกินนะครับ ปลาแดะครับ ปลาร้า ปลาร้านะครับ ปลาร้าอ้ายหม่ำครับมื้อนี้ น้ำตาลจักหน่อยครับ ชูรสจักหน่อยครับ ชูรส ไม่ต้องเสือหลายครับ ชูรสครับ น้ำปลาแดกก็หลายแล้ว ครับ ซิมเบิ่งบัดนี้ แซ่บบ่น้อ อืม แซ่บบ่ครับ ครับ ตอนนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตำถั่วครับ นะครับ แล้วก็ปิ้งปลาตะเพียนครับ ปิ้งปลาตะเพียนนะ กินกับแจ่วขี้ปลาตะเพียนครับ ขมๆ อำลำอำลำเลยครับ บัดนี้สิพาพี่น้องมาซิมเบิ่งว่ารสชาติสิเป็นจั่งใดครับ ไป ไปลุยกันเลย กินกับข้าวร้อนๆครับ นี่ครับ ข้าวร้อนๆเลย โอ้ ยังอายอยู่ ขึ้นอายอยู่เลย ครับ นี่ครับ จ้ำแจ่วขมๆกันครับ อืม ขมดีขนาดครับ อืม ขมมัน ขม ขมพี่น้องเลย นะ นี่เนื้อปลาตะเพียนครับ เนื้อขาวๆเลย อืม คุยแจ่ว แต่ต้องระวังกลางนะครับปลาตะเพียน กลางหลายครับ อืม กลางหลายอีหลีครับ อืม อืม ครับ อืม แซ่บครับ ครับผม ยอดบะหมี่ครับ อืม ครับ ลองเบิ่ง ตำถั่วครับ ปิ้งปลา ยอดบะหมี่ครับ อืม ปลาก็มันดีขนาด จ้ำแจ่วขมบัดนี้ อ๋อ ครับผม หนอนมันปูครับ อืม อืม ครับ มะลิ้นไหม้ครับ มะลิ้นไหม้ หรือแบบ ผัก เอ๊ย ฟักเพกาครับ เพกาเนาะอันนี้ หรือมะลิ้นไหม้ หรือมะลิ้นฟ้าครับ อืม อืม กินกับแจ่วปลา อืม ขมคือกัน อันนี้ก็ขมครับ แจ่วก็ขม มะลิ้นฟ้าก็ขมครับ อืม ถั่ว อืม นี่ครับ ไข่ปลา อืมสุดยอดเลยครับมัน งามมะตูมครับ อ่ะครับมานี่เอา ลองเบอร์มามี่ครับ นี่ครับ ห่อไปเลย นี่ครับตักปลาเสือน้ำ ระวังตรงไหนครับกลางไหน นี่ครับห่อเข้าไปเบิ่งเบิ่งกันนะเบิ่งกันนะ อืม อืม เข้าตามไปครับ นะครับ สำหรับเมนูนะครับปิ้งปลาตะเพียนครับ ปิ้งปลาตะเพียนนะครับกินกับตำถั่วครับมื้อนี้ครับ ได้ซิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะรสชาติสุดยอดครับสุดยอดอีหลีนะครับยกนิ้วให้เลยสองนิ้วเลยสุดยอดครับ นะครับสำหรับพี่น้องผู้เลือที่ นะครับที่เอาไปเอ็ดตามกัน เบิ่งขั้นตอนการเอ็ดตาม ในคลิปได้เลยนะครับ เอา พาพี่น้องเอ็ดตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับจนขั้นตอนสุดท้ายจนได้กินนะครับได้ซิมนะครับลองเอ็ดกันเบิ่งนะครับ รับรองว่าสีมีผ่านนะครับสูตรเด็ดแน่นอนนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับหนุ่มผู้ไทยก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องกันไปก่อนนะครับเอาไว้เทื่อหน้านะครับหนุ่มผู้ไทยสิพา พี่น้องไปเอ็ดคลิปเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามกันได้ทางเพจนะครับครัวเชฟหนุ่มผู้ไทยนะครับแล้วก็ YouTube เชฟหนุ่มผู้ไทย Official นะครับติดตามกันได้นะครับเป็นกำลังใจให้หนุ่มผู้ไทยนะครับเพื่อได้ เอ็ดคลิปเพื่อพี่น้องได้เบิ่งต่อไปกันหลายๆนะครับเฮิงๆเนาะนะครับ วันนี้ก็ สิได้อำลาพาจากกันไปแล้วครับ โชคดีมีไส้เป็นของพี่น้องทุกคนครับนอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนนะครับ แบมือมากขอให้ได้แก้วมณีโสดเฮ้อร่ำเฮ้อรวยกันทุกผู้ทุกคนนะครับสวัสดีครับ